สวัสดีครับ ผู้เกษียณอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกๆท่านครับผม ภาควิชาบริหารเทคนิคศึกษาครับวันนี้เป็นโอกาสดีครับที่จะมากล่าวมุทิตาจิตซึ่งวันนี้ครับตัวแทนของภาควิชาบริหารเทคนิคศึกษาครับทั้งคณะครูอาจารย์ครับและเจ้าหน้าที่ครับมา กล่าวมุทิตาจิตให้กับทั้งสามท่านครับผม ลำดับต่อไปครับจะเรียนเชิญท่านแรกครับท่านเป็นนะครับ หัวหน้าภาควิชาบริหารเทคนิคศึกษาครับ นะครับท่านอาจารย์ดรอโนมาสิริพานิชครับหัวหน้าภาควิชาบริหารเทคนิคศึกษาครับเชิญอาจารย์ครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านพี่ ขอเรียกเป็นท่านพี่นะคะ ท่านพี่ทั้งสามท่านนะคะ ท่านทั้งสามก็ได้ทำงานมาอย่าง หนักหน่วงนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีการอุทิศแรงกาย แรงใจ แล้วก็ความรู้เพื่อปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้กับ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ดิฉันในฐานะของตัวแทน ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนของภาคบริหาร เทคนิคศึกษาเนี่ย ก็ต้องขอกล่าว ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยที่ท่านทั้งสาม ได้ได้มอบสิ่งดีๆหรือสิ่ง ที่วิเศษอะไรต่างๆที่ผ่านมาให้กับคณะของเรานะคะ ต่อจากนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุข มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดีนะคะ แล้วก็ โชคดีตลอดไปค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณอาจารย์ดรอนุมาสิริพานิชนะครับหัวหน้าภาควิชาบริหารเทคนิคศึกษาครับเป็นอย่างสูงครับที่มากล่าวมุทิตาจิตเป็นท่านแรกของภาควิชาบริหารเทคนิคศึกษาครับท่านที่สองครับผมอ่าเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปครับผมนะครับนางชยานิตหานรินทร์ครับผมขอเรียนเชิญครับผมอ่าพี่เป๊กครับพี่เป๊กครับ
กับสวัสดีท่านอาจารย์นิวัฒน์นะคะ อของเพชรเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้มีกิจกรรมกับอาจารย์เท่าไหร่ จะเจอกันก็เฉพาะเวลามีงานของคณะ ก็จะมีการทักทายพูดจากัน อาจารย์เป็นคนน่ารักมาก อัธยาศัยดี ให้คำแนะนำตลอดเวลาที่เจอกันนะคะ อย่างอันนี้ก็ เกษียณแล้ว ถ้ายังไงก็ขอให้อาจารย์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสงานของระดับคณะก็จะเชิญอาจารย์เข้ามาร่วมงานของคณะตลอดไปนะคะอาจารย์ ต่อไปเป็นพี่หมูนะคะ สวัสดีค่ะพี่หมู ต้องขอบคุณพี่หมูมากๆเลยที่ให้คำแนะนำเวลาน้องมีปัญหาเพชรมีปัญหาเข้าไปปรึกษาพี่หมูได้ พี่หมูยินดีที่จะให้คำแนะนำกับเพชรอย่างตลอดไม่ว่าจะครุภัณฑ์ตัวไหนเสียก็เข้าไปขอหยิบยืมกันได้ง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประทับใจมากช่วงโควิดพี่หมูมีผักปันสุขมาให้น้องๆทุกคนได้กิน ได้ตลอดช่วงที่เรา work from home นะคะพี่หมูยังไงก็พี่หมูสุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิต ร่างกายแข็งแรงนะคะพี่หมูขอบพระคุณค่ะต่อไปพี่หน่อย ต้องขอบคุณพี่หน่อยเป็นอย่างสูงนะคะพี่หน่อยให้คำแนะนำดีๆกับน้องตลอดไม่ว่า งานนโยบายและแผนพวกงานครุภัณฑ์งานงบประมาณต่างๆติดขัดอะไรไปขอคำปรึกษาหน่อยพี่หน่อยจะให้คำแนะนำที่ดีๆ กับน้องๆทุกคน ตลอดเวลาที่ผ่านมาได้คำแนะนำจากพี่หน่อยมากเลย แล้วก็จะขอให้พี่หน่อยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดถึงกันเรามีไลน์กันอยู่เราสามารถทักทายกันทุกเช้าได้นะคะพี่หน่อยขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห ครบทั้งสามคนเลยนะครับอ่าเสียงต้องบอกว่ามาแล้วก็ สนิทสนมพูดคุยกันตลอดรับรองว่าเพราะเสียงนี่มาชัดเจนนะครับแต่ผมก็สมัครเป็นสมาชิกพี่หมูด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยากได้ผักปลอดสารพิษเหมือนกัน <laughs> นะครับผมแล้วก็ท่านสุดท้ายครับของภาควิชานะครับบริหารเทคนิคศึกษาครับเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปครับชำนาญการครับนางวัฒนากินจำปีครับพี่ตู่ของเราครับผมเชิญครับพี่ตู่ครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้เกษียณทุกท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอ่อ วัฒนาเก่งจำปีนะคะ หรือพี่ตู่อยู่ภาคบริหารชั้นหกค่ะ ก็ขอบพระคุณที่หัวหน้าภาคให้เกียรติได้กล่าวถึงผู้เกษียณในปีนี้นะคะ ทั้งสามท่าน ท่านแรกนะคะ ท่านอาจารย์นิวัฒน์นะคะ ท่านเป็นคนดีมาก เป็นครูตัวอย่างที่ดี เอ่อ มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ เวลาเจอท่าน ท่านจะ เอ่อ นิ่งเป็นแบบอย่างที่ดี สั่งสอนลูกศิษย์นะคะ มีส่วนผลิต มีส่วนดี มีส่วนที่ผลิตบัณฑิต สร้างลูกศิษย์รุ่นต่อรุ่นมาตลอด ท่านเป็นคนที่สมถะมาก ไปที่ไหนก็จะเห็นรอยยิ้มตลอด ก็ขอบพระคุณที่ช่วยพัฒนาคณะเรานะคะ ถ้าเกษียณ ถ้าเกษียณแล้วท่านว่าง ท่านมีโอกาสแวะมาเยี่ยมเยียนคณะของเราได้นะคะ ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้ง ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ ท่านที่สองนะคะ เป็นพี่หมูนะคะของเราค่ะ พี่หมูนะคะ สุจิตาจิตรธรรมประดับ ใครๆก็รู้จักพี่หมูค่ะ ในครุศาสตร์ พี่หมูเป็นบุคคลที่มีตัวอย่างที่ดีในเรื่องการทำงานนะคะ ถ้าเท่าที่ตู่เคยทำงานกับพี่หมูทุกเรื่องที่เราไปคุยเนี่ย พี่หมูจะให้คำแนะนำที่ดีในเชิงบวกตลอด สัญลักษณ์ของพี่หมูคือการทำงานที่มีความยืดหยุ่น เวลาน้องๆไปคุยจะได้ยินเสียงหัวเราะตลอดเวลา พี่หมูเป็นคนที่เข้าใจน้องๆนะคะ เป็นคนคิดบวกเสมอและไม่ชอบที่จะว่าร้ายใคร มีคำแนะนำดีๆให้น้องๆตลอด ประทับใจค่ะ ยอมรับค่ะ ที่สำคัญที่สุดเราก็ ต้องขอบคุณพี่หมูเป็นตัวแทนแต่ละภาควิชาได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่หมูเป็นสัญลักษณ์ที่น้องๆทุกคนให้ความเคารพมาตลอดกว่า ยี่สิบสามสิบ ปีนี้พี่หมูเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้อง ช่วยพัฒนาภาคเครื่องกล มีบัณฑิตคนไหนที่จบไปแล้วทุกรุ่นไม่รู้จักพี่หมูของเราไม่มียืนยันได้เลยค่ะ ในงานพระราชทานปริญญาบัตรของทุกปี พี่หมูสุดยอดค่ะ ส่วนพี่หน่อยนะคะ คนสุดท้ายค่ะ พี่ดารุณีของเรานะคะ มีสัญลักษณ์นะคะ เวลาเราพูดถึงพี่หน่อย พี่หน่อยจะเป็น plan do check action <laughs> ก็คือพี่หน่อยเป็นคนมีมารยาทดีมาก เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนที่ดีค่ะ มีการแต่งกายที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องๆมีความละเอียดรอบคอบสูงมาก เวลาเราไปทำงานเนี่ยเราติดขัดอะไรเราถามพี่หน่อยเราจะได้คำตอบที่ถูกต้องชัดเจนรัดกุม และสุดท้ายสัญลักษณ์ของพี่หน่อยอีกเรื่องหนึ่งที่น่าชื่นชม ก็คือเป็นคนที่มีความปรารถนาดีกับงานทุกๆงานที่ภาควิชาส่ง เป็นภาพลักษณ์ที่ดี เป็นเป็นงานที่เราทำแล้วเราต้องตอบโจทย์เป็นไปตามแผนงานทุกครั้ง เพราะฉะนั้นผลงานที่ออกมามันจะทำให้ ภาพลักษณ์ดี คณะก็ดี และบุคลากรก็มีความสุขไม่ถูกตำหนิติเตียนจากผู้บริหารนะคะ ในวันนี้ก็ขอบคุณในคำสอนคำชี้แนะของพี่หน่อยพี่หมูทั้งสองท่านด้วยนะคะ ในฐานะเจ้าหน้าที่ด้วยกันทำงานด้วยกันมาตลอดแววตาของพี่ โดยเฉพาะพี่หน่อยนะคะ จะบอกได้เลยว่าเป็นผู้ที่มีความน่ายำเกรง <laughs> ตรงนี้ใครๆก็รู้จักนะคะ แต่คุณตู่เนี่ยมีความสุขค่ะ ประทับใจค่ะ คุณเห็นด้วยไหมล่ะคะว่าผู้เกษียณปีนี้เป็นบุคคลที่น่ารัก เราน่าจะเสียดาย ถือเป็นคนที่มีคุณค่าของคณะคนหนึ่ง ขอให้ทั้งสามท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยครับผมครบถ้วนทั้งสามท่านครับผม สุดท้ายนี้ครับภาควิชาบริหารเทคนิคศึกษาครับ ขอให้ ผู้เกษียณอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระเหนือทั้งสามท่านครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคิดหวังสิ่งใดสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกการวันนี้ต้องกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ